วันนี้เรามาดูกันว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ อธิบายเรื่องเงินกับสมองเราอย่างไร ผมอยากเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาเราเห็นของลดราคา เราถึงอยากซื้อทันที แม้ว่าเราจะไม่ได้ต้องการของชิ้นนั้นจริงๆ หรือทำไมเวลาเราดูยอดบัญชีลดลง เราถึงรู้สึกเจ็บปวดเหมือนโดนตี หรือทำไมการซื้อของบางครั้งถึงทำให้เรารู้สึกดี แต่บางครั้งกลับรู้สึกผิด ผมเองก็เคยแปลกใจกับตัวเอง ทำไมรู้อยู่ว่าควรออม แต่กลับใช้เงินเกินตัว ทำไมรู้อยู่ว่าควรลงทุน แต่กลับกลัวจนไม่ทำ จนกระทั่งผมได้อ่านงานวิจัยทางประสาทวิทยาและจิตวิทยา แล้วถึงกับอึ้ง ที่เราตัดสินใจเรื่องเงินแบบนี้ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ สมองกับเงินศึกใหญ่ภายในหัวเรา นักวิจัยค้นพบว่าเมื่อเราต้องตัดสินใจเรื่องเงิน สมองเราจะเกิดศึกใหญ่ระหว่างสองส่วน ส่วนแรก ระบบลิมบิก สมองส่วนอารมณ์ ส่วนนี้เป็นเหมือนเด็กเก่าที่อยากได้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้ อยากความสุขแบบทันที ไม่อยากเจ็บปวด ไม่อยากรอ ส่วนที่สอง Neocortex สมองส่วนเหตุผล ส่วนนี้เป็นเหมือนผู้ใหญ่ฉลาดที่คิดถึงอนาคต วางแผน คำนวณผลประโยชน์ระยะยาว ปัญหาคือระบบลิมบิกทำงานเร็วกว่าและแรงกว่า ผมลองสังเกตตัวเองดู เวลาเห็นของที่อยากได้ ความรู้สึกอยากได้มันเกิดขึ้นทันที ก่อนที่สมองจะมาคิดว่า เออ จำเป็นไหมนะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเรารู้ว่าควรทำอย่างไร แต่ทำไม่ได้ ความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ทำไมเราถึงกลัวขาดทุน มีการทดลองที่น่าสนใจมาก นักวิจัยให้คนเล่นเกมการพนันง่ายๆ ถ้าชนะได้ ห้าสิบ บาท ถ้าแพ้เสีย ห้าสิบ บาท ผลคือคนส่วนใหญ่ไม่อยากเล่น ทำไมล่ะ เพราะความเจ็บปวดจากการเสีย ห้าสิบ บาท มันแรงกว่าความสุขจากการได้ ห้าสิบ บาท ถึง สองถึงสาม เท่า นี่คือที่มาของการ loss aversion หรือการหลีกเลี่ยงการสูญเสีย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงกลัวลงทุน ทำไมเราถึงกลัวเปลี่ยนงาน ทำไมเราถึงกลัวใช้เงินออม ไม่ใช่เพราะเราขี้ขลาด แต่เพราะสมองเราถูกออกแบบมาให้กลัวการสูญเสียมากกว่าหวังผลตอบแทน กับดักของความสุขชั่วคราว Hedonic Treadmill แล้วเรื่องความสุขที่ได้จากการใช้เงินล่ะ นักวิจัยค้นพบสิ่งที่เรียกว่า Hedonic Treadmill หรือลู่วิ่งแห่งความสุข คือเมื่อเราซื้อของใหม่ เราจะมีความสุขชั่วขณะ แต่แล้วเราก็จะชินกับมัน แล้วกลับมาสู่ระดับความสุขเดิม จากนั้นเราก็อยากได้ของใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ได้ความสุขแบบนั้นอีกครั้ง ทำซ้ำไปเรื่อยๆ เหมือนวิ่งบนลู่วิ่ง ผมนึกถึงตัวเองตอนซื้อโทรศัพท์เครื่องแรก ตื่นเต้นมากๆ แต่พอใช้ไปสักเดือน ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เริ่มมองหารุ่นใหม่ นี่คือเหตุผลที่ทำไมความสุขจากการซื้อของมันไม่ได้ยาวนานอย่างที่เราคิด ฮอร์โมนแห่งการตัดสินใจ สิ่งที่น่าสนใจมากคือ เมื่อเราต้องตัดสินใจเรื่องเงิน ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนต่างๆ โดปามีน ฮอร์โมนแห่งความคาดหวัง มันจะพุ่งขึ้นตอนที่เรากำลังจะได้มากกว่า ตอนที่เราได้แล้ว นี่คือเหตุผลที่ทำไมการรอซื้อของหรือการรอผลลงทุน มันถึงทำให้เราตื่นเต้น คอร์ติซอล ฮอร์โมนแห่งความเครียด จะพุ่งขึ้นเมื่อเราต้องตัดสินใจเรื่องเงินใหญ่ หรือเมื่อเราเห็นเงินในบัญชีลดลง เซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุข จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราใช้เงินช่วยเหลือคนอื่น หรือซื้อของให้คนที่เรารัก ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมการตัดสินใจเรื่องเงินมันถึงทำให้เราเหนื่อย เพราะร่างกายเราเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนตลอดเวลา อคติทางความคิดที่ทำให้เราเข้าใจเงินผิดๆ นักจิตวิทยาเศรษฐกิจค้นพบอคติมากมาย ที่ทำให้เราคิดเรื่องเงินผิดๆ Anchoring bias เรามักจะยึดติดกับตัวเลขแรกที่เห็น ถ้าเสื้อตัวหนึ่งเขียนราคา สองพัน บาท แล้วลดเหลือ หนึ่งพัน บาท เราจะรู้สึกว่าถูก แม้ว่าเสื้อตัวนั้นอาจจะมีค่าแค่ ห้าร้อย บาท Confirmation bias เรามักจะหาข้อมูลที่เราเชื่ออยู่แล้ว ถ้าเราคิดว่าหุ้นตัวหนึ่งดี เราก็ไปหาแต่ข่าวดีเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้น Present bias เรามักจะให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากกว่าอนาคต เลยเลือกความสุขเดี๋ยวนี้แทนที่จะออมเงินเพื่ออนาคต ผมต้องยอมรับว่าผมก็มีอคติเหล่านี้เหมือนกัน และเมื่อรู้แล้วมันช่วยให้ผมตัดสินใจได้ดีขึ้น เงินกับความสัมพันธ์ สิ่งที่ไม่มีใครบอก สิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีที่เราจัดการเงิน มันสะท้อนวิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์ด้วย คนที่กลัวการสูญเสีย มักจะกลัวการถูกทิ้งในความสัมพันธ์ คนที่ชอบควบคุมเงิน มักจะชอบควบคุมคนรอบข้าง คนที่ใจกว้างเรื่องเงิน มักจะใจกว้างเรื่องอื่น ๆ ด้วย ผมเคยได้ยินนักจิตวิทยาบอกว่า บอกวิธีที่คุณใช้เงิน ฉันจะบอกคุณได้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน ตอนแรกผมคิดว่าเกินไป แต่พอลองสังเกตดูมันจริงจังเลย การเรียนรู้ที่สำคัญ สิ่งที่วิทยาศาสตร์สอนเราคือ พฤติกรรมทางการเงินของเราไม่ได้เกิดจากความไม่มีเหตุผล มันเกิดจาก หนึ่ง โครงสร้างของสมองที่วิวัฒนาการมาจากยุคที่เราต้องเอาตัวรอดในป่า สอง ฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ สาม อคติทางความคิดที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ สี่ ประสบการณ์ในอดีตที่หล่อหลอมความเชื่อเรื่องเงิน เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เราจะไม่ต้องโทษตัวเองที่คิดเรื่องเงินไม่เป็น แต่เราจะหาวิธีปรับปรุงได้ กลยุทธ์ที่วิทยาศาสตร์แนะนำ หนึ่ง รู้จักหยุดพัก เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องเงินใหญ่ ให้หยุดพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้อารมณ์สงบลง สอง เขียนเหตุผล ก่อนซื้ออะไร ให้เขียนเหตุผลลงกระดาษ การเขียนจะทำให้สมองส่วนเหตุผลทำงาน สาม คิดในแง่การสูญเสีย แทนที่จะคิดว่าได้อะไร ลองคิดว่าเสียอะไรไป มันจะทำให้เราคิดรอบคอบขึ้น สี่ ซื้อประสบการณ์มากกว่าของ วิจัยพบว่าความสุขจากประสบการณ์ยาวนานกว่าความสุขจากของ ห้า ช่วยเหลือคนอื่น การใช้เงินเพื่อคนอื่นให้ความสุขมากกว่าการใช้เพื่อตัวเอง คำถามสำหรับเรา หลังจากรู้เรื่องเหล่านี้แล้ว คุณมองตัวเองต่างออกไปไหม คุณเริ่มเข้าใจแล้วไหมว่าทำไมบางครั้งคุณถึงตัดสินใจเรื่องเงินแบบที่คุณเองก็แปลกใจ และที่สำคัญ คุณจะใช้ความรู้นี้ปรับปรุงการจัดการเงินของคุณอย่างไรบ้าง ตอนหน้าเราจะมาดูตัวอย่างจริงๆของคนที่เข้าใจเงินเร็ว และคนที่เข้าใจเงินช้าว่า พวกเขาต่างกันอย่างไร และเราจะเรียนรู้อะไรจากพวกเขาได้บ้าง แล้วเจอกันใหม่นะครับ